สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุย มื้อนี้สาวอุดรคนบ้านดุงขอรายงานโตคือเก่าคือเดิมจ้า มาเลี้ยงวัวคือเก่าคือเดิม ท่ามกลางสายฝนกำลังสิตก ฟ้าครึมๆ จ้าพี่น้อง เฮาก็จะมาปล่อยงัวเฮากินหญ้าก่อน กินหญ้าเพ็ก นี่ กินหญ้าเพ็ก กินหญ้าเพ็กนำคูนำอันป่ายางจ้าพี่น้อง นี่ งัวเฮาก็จะกินดี หญ้าเพ็กจะกินดีดี เพิ่นจะกินดี นี่ หลังจากที่บ่ได้พ้อกันโดนจ้ะ บ่ได้ลงคลิปเป็นอาทิตย์จ้ะ เพราะว่าภารกิจ โดยภารกิจที่ยาก คาปลูกมันอยู่จ้ะ เฮาก็จะบ่ว่างปานใด มื้อนี้ก็ยังบ่ว่าง แต่ว่าอาศัยว่ามาปล่อยงัวเลี้ยงช่วงค่ำ ช่วงบ่ายๆ ฝนจะตกก็เลยต้องฟ้าว มาฟ้าวปล่อยก่อน เป็นจั่งใดน้อจ้า อากาศทางไกล ทางอื่นเป็นจั่งใดน้อ ทางอุดร ฝนก็ตกคือเก่าจ้ะ บางมื้อก็ตก บางมื้อก็บ่ตก เว้นมื้อตก ตกลงมาก็เริ่มหว่านข้าว หว่านน้ำ ไถไฮ่ไถนา หว่านข้าวกันแล้วจ้ะทางนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเฮาบ่ฟ้าวหว่าน จักหน่อยน้ำท่วม คันน้ำท่วมแล้วเฮาก็จะต้องได้ดำ ส่วนสาวอุดรก็คือเก่าคือเดิมจ้ะ เลี้ยงวัว เลี้ยงวัวคือเก่าคือเดิมจ้ะพี่น้อง เลี้ยงวัวของเฮาวนไปมันนี่แหละ เรื่อยๆ จ้ะ บ่มีหยังมากมายจ้ะ ก็มีคลิปแบบนี้เรื่อยๆ เท่าเก่าเดิมๆ คือเก่าพี่น้อง ส่วนเพื่อนๆ พี่ๆ คนใด ท่านพี่ป้าน้าอาท่านใดที่เขาว่ารับเบิ่งรับชมแล้ว ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดซับสไครบ์ กดแชร์ออกไปให้ได้เด้อจ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังแรงใจให้ช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุย สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ